เบาๆลูกเบาๆ เบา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  ข้าวเจ้านะข้าวเจ้านะเล่นนะลูกเล่นนะ เจ้าเล่นนะ เห็นไหมเห็นมือยายไหมเนี่ย เล่นนะลูกเล่นนะ เล่นเฉยๆเล่นเฉยๆเล่นเฉยๆ เล่นเฉยๆไม่กัด แม่ลูกเขาเล่นกัน เอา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  เอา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  ข้าวเจ้าข้าวเจ้า ข้าวเจ้า โอ้ย ล้มตึงเลย ล้มตึงเลยล้มตึงเลย สากเอามั่งสากเอามั่ง ระวังน้ำหกลูกโอ้ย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  จะชนยาย เจ้าอย่านะเบาๆนะเจ้านะ อุ้ย อุ้ย เจ้าเจ้าเจ้า เดี๋ยวมันมึงดูเจ้าอย่า
เขาใส่รถเรามานี่เจ้ามานี่ พระเจ้า เขาเศร้าหรอเขาหนีหรอ
เขากะสิเลนนั่นละแต่ว่าบักเจ้าบักเหนียวมันยัน ออกมาลูกออกมาออกมาออกมา
ปล่อยมันข้าวเหนียว
มาเร็ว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 อยู่ไหนลูก
รถใส่รถ
มันอยู่ไหนสัก ออกมาออกมา
เหนียวมานี่เจ้ามานี่เจ้าหายาย
ไหนเหนียวออกมาหายายเร็ว
นี่ใส่รถกับเป็น
เจ้าไปเลยเจ้าไปเลยเจ้าไปเลย เหนียวออกมา
ที่ได้ย่านตายกับเป็นดิ
อย่าตายแม่วันนี้ขี้ดินแดง
เจ้า
ตายตายสกปรกออกมาเร็ว ออกมา ออกมา ออกมาสกปรกออกมาลูกออกมาแม่มันดำหมดแล้ว เร็ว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 ไอ้เจ้ามันหนีแล้วเร็วเร็ว ออกมาออกมา เจ้าเจ้ามึงหนีไปเลย เจ้ามึงไปเลยไปพัดลมเลยไป ไป อย่ามายืนตรงนี้น้อง ลูกมันกลัว ไปพัดลม ไปเลยไปตรงพัดลมนั่น ตรงพัดลม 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 เหนียวออกมาเหนียวออกมาเหนียว ยังไม่ออกมาอีก ยังไม่กล้าอีก เออ เล่นกับอีอ้วนนี่ เออ เล่นกับอ้วนนี่ โดนอ้วนกัด
รู้จักย่านเป็นมาบอกคนเดียววะ
โอ้โห คือนางแห้งเด้อไก่อ้วนบ่ได้เด้อ
นี่ไงเด้อมันบอก
เจ้า ออกมานี่
มันเป็นโรคมันเป็นโรค
มาออกมา ให้ไอ้เหนียวมันออกมา
โอ้ย มันป่วย